ไทยอีสานกับบ้านนาสวนครับผม โอ้ นี่ครับปลาซีครับผม
คนได้หลาย
ใช่ โอ้ อยู่ในรังนี่มาติ
ปลาขาวหางแดง แล้วก็ปลาพวกปลาสร้อยนี่ละ
โอ้ ปลาขาวฮะ ครับ สวัสดีครับ บ่าวเจ๊กบ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับไทยอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้กะพามาเบิ่งเพิ่นหว่านแห อยู่น้ำซีเนาะ น้ำซีแล้วก็พิกัดกะอยู่อันสะพานบ้านคุยเสือก อยู่โกสุมครับผม พูนไกลๆ พูนเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ การหาอยู่หากินครับเนี่ยว่ามันมีประเภทปลาหยังแน่ที่เพิ่นได้นี่
ปลาขาว ปลาขาวหางแดง แล้วก็ปลาพวกปลาสร้อยนี่ละ
โอ้ ปลาขาวหางแดงกับพวกปลาสร้อยเนาะ
แม่น
กับปลาอื่นก็มีคือกัน
ปลาอื่นก็มีคือกัน
แต่ว่ามันน้อย น้ำมันบ่หลากเนาะ
น้ำมันน้อย
น้ำลงแล้วครับผม
แม่น
เดี๋ยวเบิ่งสภาพน้ำครับ เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งพู้นหน้าเขื่อนนำกันเลยครับผม เพิ่นหว่านแห ช่วงน้ำหลากนี่ลงบ่ได้เลยครับ เพิ่นหว่านแหครับ คือปลาครับ ปลา มาแล้ว กาด เพิ่นกำลังเอาเรือขึ้นหมานบ่พ่อหมานบ่
มาครับเพิ่งมา
โอ้เพิ่งมายังสิว่านอีกโดนอยู่นี่
นั่งอยู่ <laughs> นั่งที่บ้านแหอยู่
<laughs> เดี๋ยวให้ทายน้ำแน่เด้อ ครับผมโอ้ยเพิ่นขี่เรือครับ เพิ่นเอาเรือขึ้นน้ำไหลแห้งอยู่ เป็นช่องแล่นขึ้นแล่นลงได้ครับ อยู่สารคามครับผม เขื่อนยางครับ เดี๋ยวเขาเบิ่งเพิ่นว่าน แหครับผมเพิ่นใส่เรือครับ ก็บ่ได้ภาพ ชัดเจนปานใดดอก น้ำจนเกิดเท่าเลยครับผมน้ำครับผม แต่จากย่างยากจังหน่อยล่ะ เพิ่นว่า เพิ่นพายเรือว่าน ถ้าย่างมันยากย่างยากครับผม ใช่บรรยากาศยามแลงครับผมมื้อนี้ แต่ย้อนแสงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ลงไปแล้ว ลงไปแล้วก็ ผู้หนึ่งดึงเชือกไว้ครับ ติดหิน ผู้หนึ่งก็มุดน้ำกดครับผม ถัดไปสิมากะมาได้ครับผม อยู่ปากเขื่อนยาง บ้านคุยโพ อันจุดเชื่อมต่อกับ ขอนแก่นสารคามครับผมสะพานพูนครับผมสะพาน จะให้เบิ่งสะพานพี่น้อง พูนครับ สะพานซีครับผม ปลานี่ฟ้อนดีขนาดครับผม ปลาเป็นปลาขาวปลาหมูปลา เชื่อมปลากระแยงทุกปลาละครับ ปลากด ขึ้นมาหากินเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งว่าได้บ่ได้ แต่ว่าได้ผู้ละ5-6 โลพุ่นล่ะครับผม ตัวใหญ่ก็ได้ บ่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยครับเพราะว่า ลงไปนำเพิ่นบ่ได้อีหลี เดี๋ยวมื้อรุ่นเดี๋ยวผมสิหาเรือเดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันครับ ถึกไหมครับผม บาทนี้ บาทนี้ได้อยู่ครับ แต่ว่าไม้หลาย เดี๋ยวผมสิซูมเข้าเบิ่งใกล้ๆเด้อครับ ปลาขาวก็ตัวประมาณนั้นนะครับ บาทละ4บาทละ5บาทละ10หาลางคนเพิ่นบอกว่าบาทละ3โล2โลก็มีครับผมถ้ามันถูกหลายๆ พิกัดก็จังหวัดขอนแก่นครับ เขื่อนยาง สะพานบ้านคุยเสือกครับ เพิ่นบ่เห็นนะ งานทีมงานอันไทยอีสานครับบ้านนาสวนครับผม โอ้นี่ครับปลาซีครับผม
เอาน้ำแข็งโปะแล้วว่าหัน
โป๊ะได้หลายอยู่5-6 โลเพิ่นว่า เจ้าของเพิ่นเอาเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งข้างล่างน้ำเพิ่นครับ
โอ้ไทยเอาช่วงคนตึกป่าย้อนเลยเนาะชุ่มเรือมา
เจ้
ป่าย้อนหลังเขียวมา
เมื่อวานติ
3-4 โลว่าหันแล้ว
ตัวใหญ่เลย
ป่าย้อนหลังเขียว
โอ้ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับผม ปลาย้อนหลังเขียวว่าสันตัว3 กิโลว่าสัน เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นได้ปลา5-6 โลอยู่ว่าสัน โอ้มีแต่ผู้มันหมานตอนนี้ กลับบ้านแล้วตัวนี้
แล้ว
กลับแล้ว ได้หลายบ่ล่ะพ่อ
คนผู้คนได้หลาย
ใส่ โอ้อยู่ในลังนี่มาติ มาแต่เช้าพุ่นติพ่อเบิ่งน้ำแน่เด้อ
เบิ่งเลย
โอ้อยู่นี่อยู่เขตสารคามเนาะอุ้ยป่า ทุกป่าเลยตัวนี้
ปลาขาว
ปลาขาวปลากระแยง
ปลากระแยง
กระติกน้ำออกให้ผมเดี๋ยวผมถ่ายภาพชัดๆ
ถ่ายลง YouTube ดิ
แม่นครับผม อ่าน
ช่องไหน
ช่องงานไทยอีสานทีมงานไทยอีสานแล้วก็
โอ้ ทีมงานไทยอีสาน
ทีมงานไทยอีสานแล้วก็บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับผม
โอ้บ้านนาสวนหูจักอยู่ พากินพาเที่ยวกับลง YouTube
ครับผม
มีทีมงานไทยอีสานทีมงานพาเที่ยววิถีอีสาน
ครับนะ ครับผมมาทีมงานเดียวกันนี่ละ
วิถีอีสาน
ครับ <laughs> มาทีมงานเดียวกัน
เบิ่งคือเบิ่งของคนนี้
ครับ
หน้าที่ที่มาแต่เช้าก็มาห่างเทียก็มานี่คันนั้นก็เจ้ามานี่ก็โมจมูมานี่หอบขึ้นเทอละ3 โล 4 โลก็มีได้ปลาขาว
โอ
ห่างมือ้ ขันมาต้มฮะ เออไปจนละ
ไปจนโอ้นี่ครับเพิ่งเห็นครับไปจนครับ
ไปจน
หายากครับผมช่วงนี้ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ คือปลาข้อนี่
คือปลาข้อ
ลายคืองูเหลือมเนาะ ไปจน โอ้อยู่ฝั่งซีกับมีไปจน <laughs> นี่ครับผม อยู่นี่สารคามที่ครับ
สารคาม
อยู่สารคามอันนี้เขาเอิ้นเขื่อนยางเนาะ ครับเขื่อนยาง เพิ่นปล่อยน้ำมาจากขอนแก่นพุ่นละเนาะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นน้ำพองกับมาบ่นี่ครับ
น้ำพอง น้ำพองกับมาคือกัน
น้ำพองกับมาคือกันครับ โอ้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นกำลังสิขึ้นเมื่อครับมื้อนี้ก็ เสียงน้ำจากแห้งเนี่ยอย่างน้อยเด้อครับ อยู่หน้าเขื่อน ขอฝาก ช่องเนี่ยเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม เดี๋ยวมื้อรุ่นสิพามาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็ไปก่อนครับ เป็นไส้ด่าง